สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ X Concept X Channel นะครับที่นี่ที่เดียวทาง YouTube Channel เท่านั้นนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Nissan Cube อีกเช่นเคยนะครับ เป็น Nissan Cube Z11 นะครับเบาะ2แถวด้วยกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านใดที่เพิ่งดูผมเป็นคลิปแรกหรือว่าดูกันมานานแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมช่วยกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้เราก็อยู่เหมือนเช่นเคยนะครับกับร้าน Toy Car Studio นะครับที่นี่มีแต่คิ้วคุณภาพเท่านั้นนะครับย้ำที่นี่มีแต่คิ้วคุณภาพนะครับเอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับ Nissan Cube Z11 นะครับ เบาะ2แถวนะครับผมเครื่อง1,400นะครับผมส่วน บรรยากาศภายในรถหรือว่านอกรถภาพจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามกันเลย
เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกระจังทรงลูกบาศก์คิ้วสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็กันชนแบบเดิม4ช่องนะครับแล้วก็บวกไปด้วยไฟตัดหมอกหน้าใสๆกันเลย เหมือนเดิมกับทุกๆคันนะครับผมทางทอยคาร์ได้ทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมทั้งภายนอกและภายในนะครับผมเขาบอกว่าสีนี้ใสๆเลยใช่ไหม เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นกันชนทรงเดิมนะครับไฟท้ายแบบเดิมๆนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นคานแข็งแบบ torsion beam นะครับข้างหน้าเป็น MacPherson strut นะครับผม กระจกมองข้างนะครับสวยใสนะครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็แก้มด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาด้วย ล้อขอบ 14 นะครับมาพร้อมกับฝาตบลายเฉพาะของ Nissan Cube เท่านั้น ภายในโดดเด่นนะครับผมมาพร้อมกับเบาะสีครีมนะครับผมแล้วก็ภายในสีเทาเข้มตัดกับเทาอ่อนนั่นเองนะครับผม พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ Uni-Tray นะครับผมกุญแจรีโมทนะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานนะครับปรับขึ้นลงออโต้เพียงคนขับเท่านั้น ลำโพงคู่หน้านะครับเป็นแบบแยกชิ้นนะครับเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับผมส่วนนี้จะเป็นคันเร่งเป็นเบรกแล้วก็เบรกมืออยู่ตรงเท้านะครับผม ส่วนสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับผม ช่องแอร์ก็จะปรับได้4ทิศทางนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับผม ส่วนก้านปรับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เปิดไฟหรี่แล้วก็ไฟปกตินะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผม เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมทางทอยคาร์ใส่จอ Android พร้อมกล้องมองหลังให้นะครับผมแล้วก็ระบบแอร์ของคันนี้ก็จะเป็นแอร์ลูกบิดนะครับมีปรับ speed ด้วย4 speed ด้วยกันนะครับผม แล้วก็เกจต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ควบต่างๆนะครับใช้ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผม เหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า Nissan Cube นะครับมีที่เก็บของเยอะมากๆนะครับผมสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะครับ เหมือนเดิมครับผมทางทอยคาร์นะครับตรวจเช็คระบบไฟต่างๆนะครับเครื่องวัดกำลังอัดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่าน ระบบความปลอดภัยภายในนะครับผมก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมซ้ายและขวานะครับผม และหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าเบาะคิ้วสามารถปรับสูงและปรับต่ำได้ เหมือนเช่นเคยนะครับผมอย่างทุกๆคันนะครับผมก็คือเบาะหลังคิ้วจะสามารถแยกปรับพับ 50-50 นะครับมาพร้อมกับที่วางแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำด้วย เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับผมด้านหลังนะครับแบ็คไลท์ด้านหลังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผมแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมกว้างนะครับผมสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ทางด้านนี้ ขอบอกท่านผู้ชมไว้ได้เลยนะครับผมตอนมาสภาพไหนไม่รู้นะครับแต่ตอนคุณลูกค้าซื้อไปต้องสภาพดีที่สุดนะครับผมทอยคาร์ว่าเอาไว้นะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมซึ่งเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.4 ลิตรนะครับผม 80 กว่าแรงม้านะครับชนกับเกียร์ออโต้แบบ 4 สปีดนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมช่วงล่างนะครับเครื่องวัดกำลังอัดให้แล้วนะครับช่วงล่างทุกๆจุดแท่นเครื่องทุกจุดนะครับผมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผมขอบอกว่า คุณลูกค้าซื้อไปนะครับซื้อให้ซื้อไปใช้นะครับไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับผม เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของเจ้า Nissan Cube Z11 คันนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมกับร้าน Toys Car Studio นะครับผมตั้งอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับเยื้องๆกับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้ผมขอลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปจนจบนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ